ข้อ สิบเจ็ด นะคะ บอกว่าสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งมีหมู่คาร์บอกซิลิก สอง หมู่ หนัก แปดจุดแปด กรัม ละลายน้ำ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วปิเปตมา สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร นำมาไตเตรตกับสารละลาย เค โอ เอช เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ พบว่าที่จุดยุติใช้สารละลาย เค โอ เอช ไป ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร สูตรโมเลกุลของกรดนี้น่าจะตรงกับข้อใดมากที่สุด อ่ะ แล้วก็มีข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราเลือกนะคะ สำหรับข้อนี้ก่อนอื่นเลย พอเขาบอกว่าเอามาไตรเตรต พอพูดถึงคำว่าไตรเตรตเนี่ย พี่อยากให้น้องๆนึกถึงการไตรเตรตจะถึงจุดยุติได้นะคะ ก็ต่อเมื่อ โมลของ H บวกเนี่ย มันเท่ากับ โมลของ โอ เอช ลบ ซึ่งในข้อนี้เขาบอกว่า กรดนะคะ มีหมู่คาร์บอกซิลิก สองหมู่ หมู่คาร์บอกซิลิกก็คือหมู่ที่ใช้ทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ใช่ไหม มันคือ ซี โอ โอ เอช นั่นเอง ซึ่งถ้ามีสองหมู่แปลว่า ถ้าหนึ่งโมล ถ้าสารหนึ่งโมลเนี่ย มันจะมี H บวกสองตัว ถูกปะคะ ดังนั้นโมลของ H บวกมันก็คือ โมลของกรด แต่ว่ามีสองคูณอยู่ข้างหน้าด้วย เพราะว่า มันกรดหนึ่งโมลเนี่ย มันมีหมู่คาร์บอกซิลิกสองหมู่ ก็สามารถทำปฏิกิริยากับ เบสได้สองตัวนะคะ ก็เลยต้องเอาสองคูณข้างหน้าไว้ ส่วนโมลของ โอ เอช ก็คือโมลของเบสนั่นเอง อ่ะ ซึ่งในที่นี้ พอเราพูดถึงโมลของกรด เขาบอกว่าสารชนิดนี้เนี่ย มีอยู่ แปดจุดแปด กรัม ละลายน้ำ ห้าสิบ แล้วปิเปตมาแค่สิบ อ่ะ ดูกรดนะคะ กรด ก็คือ ห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสามเนี่ย อันนี้เราพูดถึงเรื่องกรดอยู่ นะคะ จะได้ว่า สารละลาย ห้าสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม มีกรดอยู่ แปดจุดแปด กรัม เพราะฉะนั้นการที่เขาปิเปตมา สิบ ซี เอ็ม กำลังสาม จะมีกรดอยู่เท่าไหร่คะ ก็ เราก็ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ก็คือ แปดจุดแปด หาร ห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ากรดเป็นกรัม เราก็ใช้ สอง คูณ โมลก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม มันจะต้องส่วนด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมคะ ถึงจะได้ออกมาเป็นโมล ในขณะเดียวกันเบส เขาบอกว่าใช้เบส เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ไป ยี่สิบสอง ซี เอ็ม กำลังสาม ก็คือ หนึ่งคูณ ยี่สิบสอง ส่วน พัน เนาะ ก็จะได้คำตอบ ก็จะได้มวลของเบสออกมา เสร็จปุ๊บ เราก็แก้สมการ ก็จะหามวลโมเลกุลของกรดได้ ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม คราวนี้พอเราได้มวลโมเลกุลของกรดนะคะ เราก็มาดูว่า จาก ช้อยที่ให้มาตัวไหนบ้างที่มีมวลโมเลกุล หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม เนาะ อ่ะ คราวนี้เราก็ดูนะคะ วิธีคิดหามวลโมเลกุล ง่ายๆ เราก็เห็นทุกตัวเนี่ยมีคาร์บอกซิลิกสองหมู่ ดังที่เขาสั่งมา ในข้อนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า มันคือ C เท่าไหร่ C หก อันนี้หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็น C แปด H ล่ะ H สี่ H ห้า H หก แล้วก็ O สี่ ส่วนข้อสอง C เท่าไหร่คะ C สี่ ห้า หก H เท่าไหร่ สี่ สอง เป็นแปด เป็นเก้า เป็นสิบ O สี่ นะคะ ข้อที่สาม C เท่าไหร่ C หนึ่ง C สอง C สาม C สี่ C ห้า C หก H ล่ะ หนึ่ง บวกสอง เป็นสาม บวกสอง เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด O ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ส่วนข้อสี่สุดข้อสุดท้ายมี C เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า H มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด O มีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มี N อีกสองตัว อ่ะ คราวนี้เรารู้แล้วว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง เรามาลองคำนวณกันดูนะคะ ข้อหนึ่ง C แปด H หก O สี่ ก็จะได้ แปดคูณสิบสอง บวก หกคูณหนึ่ง บวก สี่คูณสิบหก เนาะ ก็จะได้ สิบสอง แปด เก้า สิบหก บวก หก บวก สิบหก สี่ ก็หกสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ เป็น สิบสอง บวก สี่ เป็น สิบหก เป็น สิบห้า เป็น สิบหก ก็คือจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม ถูกหรือผิด ข้อหนึ่ง ผิด เพราะเราต้องการเท่าไหร่ เราต้องการ หนึ่งร้อยหกสิบ เนาะ ข้อหนึ่งก็ผิดไป ข้อสอง ซี หก เอช สิบ โอ สี่ นะคะ ก็จะได้ หกคูณสิบสอง บวก สิบคูณหนึ่ง บวก O สี่ตัวก็ สี่คูณสิบหก ก็จะได้ สิบหก สอง เจ็ดสิบสอง บวก สิบ บวก สิบหก สี่ หกสิบสี่ หก เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถูกหรือผิด ก็ผิด ข้อสองไม่ใช่ อ่ะ มาดูข้อสาม ข้อสามคืออะไร ซี หก เอช แปด โอ ห้า ก็จะได้ หกคูณสิบสอง บวก แปดคูณหนึ่ง บวก ห้าคูณสิบหก นะคะ ก็จะได้ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง บวก แปด บวก ห้า สิบห้าคูณสิบหก ได้ แปดสิบ เนาะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ของเราไหม ตรง แสดงว่าข้อสามคือคำตอบ อ่ะ แต่ไหนๆก็คิดมาแล้ว เราก็มาคิดข้อสี่กันต่อเลย สำหรับข้อสี่นะคะ ก็คือ ซี ห้า เอช แปด โอ สี่ แล้วก็มี เอ็น สอง ด้วย อ่ะ เวลาคิดนะคะ ก็คิด ห้าคูณสิบสอง เนาะ ของ C บวกกับ แปดคูณหนึ่ง ของ H บวกกับ สี่คูณสิบหก ของ O แล้วต้องบวกอันสุดท้ายด้วยก็คือ สองคูณสิบสี่ ของ N นะคะ เสร็จปุ๊บมันจะได้ สิบสอง ห้า หกสิบ บวก แปดคูณหนึ่ง ได้ แปด บวกกับ สี่สิบหก หกสิบสี่ แล้วก็ สิบสอง สอง สิบสองคูณสิบสี่ สองคูณสิบสี่ ได้ ยี่สิบแปด รวมกันแล้วมันจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ อ้าว ทำไมได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนี่เมื่อ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ มีสองข้อเหรอ อ่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อสี่เห็นไหมว่ามันมีหมู่นี้ หมู่อะมิโน หมู่อะมิโนเนี่ยปกติมันให้สมบัติเป็นเบส ส่วน ซี โอ โอ เอช ของเราเนี่ย มันให้สมบัติเป็นกรด ดังนั้นพอมันมีอันนี้เนี่ย มันก็จะหักกันทำให้ก้อนนี้กลายเป็นกลาง ดังนั้นมันก็เลยผิด เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการกรดนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันใหม่ว่าข้อนี้ทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บ เรารู้ว่ามันพูดถึงการไตเตตและมีคำว่าจุดยุติเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็เลยรู้ว่า อ้อ โมลของ H บวกเนี่ยมันต้องเท่ากับโมลของ โอ เอช ลบนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการไตเตต เสร็จปุ๊บ H บวกของเรามันก็คือกรด ส่วน โอ เอช ลบก็คือเบส แล้วทำไมกรดต้องคูณสองล่ะ เพราะว่าจากโจทย์บอกว่า กรดตัวนึงเนี่ยมันมีหมู่คาร์บอกซิลิกสองหมู่ แปลว่ากรดหนึ่งตัวทำปฏิกิริยากับเบสได้สองตัว เราก็เลยต้องคูณสองที่กรด ซะ เสร็จปั๊บ มันยังไม่พอไม่จบเพียงเท่านั้น เขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยมี ห้าสิบ ซีซี เนาะ มีกรด แปดจุดแปด กรัม แต่เขาเอามาแค่ สิบ เราก็มาเทียบสารละลาย ห้าสิบ มีกรด แปดจุดแปด ถ้า สิบ ละก็จะมีกรด หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม เรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าสูตรโมลของเราได้แล้วนะคะ ว่า สองคูณหนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม ทำให้เป็นโมลทำไง หารมวลโมเลกุล ส่วนเบส เบสก็คือ หนึ่ง โมลาร์ ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช่ไหม ก็เป็น ยี่สิบสอง ส่วนพัน ก็จะหามวลโมเลกุลได้ว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ เสร็จปุ๊บเรามาดู choice ของเรา มี โอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็ต้องหาว่าในสี่ choice เนี้ย choice ไหนที่มีมวลโมเลกุล หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งเราก็คิดเป็นเอามารวมเป็นกลุ่มๆก่อนว่า C กี่ตัว H กี่ตัว O กี่ตัว เพื่อที่ว่าเราจะได้คิดได้คิดเลขได้ง่ายนะคะ พอเรารวมเป็นกลุ่มได้ปุ๊บ ก็คูณไปเลย คิดตามมวลโมเลกุล แปดคูณสิบสอง หกคูณหนึ่ง สี่คูณสิบหก อะไรก็ว่าไป สุดท้าย ข้อสามกับข้อสี่มันได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกัน แล้วทำไมเราถึงเลือกตอบข้อสาม เพราะว่าข้อสี่เนี่ยมันมีหมู่อะมิโน ซึ่งหมู่อะมิโนแสดงสมบัติเป็นเบส ในขณะที่หมู่คาร์บอกซิลิกเนี่ยแสดงสมบัติเป็นกรด ซึ่งเบสกับกรด เมื่อมีจำนวนเบสสองหมู่ กรดสองหมู่เท่ากัน มันจะหักล้างกันไป ทำให้กลายเป็นกลาง โดยในข้อนี้เนี่ยเราต้องการกรด เราก็เลยรู้ว่า อุ๊ย ข้อสี่ไม่ใช่แล้ว ความจริงถ้าน้องสังเกตเห็นหมู่อะมิโนตั้งแต่แรกนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดหมู่นี้ทิ้งตั้งแต่แรกได้เลย ก็คือตัด choice ข้อสี่ได้เลย แล้วก็คิดแค่หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นพอ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็จบไปนะคะสำหรับข้อเจ็ด เอ้ย ข้อสิบเจ็ด ตอบข้อสามค่ะ